โอ้โห ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ทุ่งหญ้าสวาน่านะครับ พวกเราเดินมาเป็นเวลานานกว่าสองเดือนแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีน้ำกินเลยครับ โอ้โห ร้อนมากเลย มีแค่อ้อยลำเดียวแล้ว
ไม่บ้องเดียว
<laughs> ตอนนี้นายพรานก็พาเราเดินมาเนี่ยนายพรานพาเราเดินไปนะครับ โอ้ไม่มีอะไรเลยครับ หมู่บ้านก็ไม่มีเลย โอ้พระเจ้าให้มันตายเออพระเจ้า ตายแน่พวกเรา ร้อนเหลือเกิน ตอนนี้พวกเราก็มาพักที่ร่มต้นที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้นายพรานพวกเราก็พากินเอ่อไอ้อ้อย อ้อยแข็ง <laughs> มันไกลเหลือเกินหนทางอีกยาวไกลเออร้อนมากเลยตอนนี้เออผู้ร่วมทางของเราก็เหนื่อยแล้ว นี่คือเสบียงของเรามีแค่เอ่ออะไรสายเดือน <laughs> สายเดือนกับแมงยี่งอด